วันนี้จะเทศนา เรื่องคนสี่เหล่า คนสี่อย่างพวกนั้น ท่านบอกว่า ตะโมตมะปรายโนท่านว่างั้น คนมืดมาแต่ต้นเกิดขึ้นมาแล้วมืดแต่เบื้องต้น แล้วก็มืดต่อไปอีก จำพวกนี้ใช้ไม่ได้ ตโมโชติปรายโนมืดไปแล้วสว่างไปนั้นค่อยยังดีหน่อย โชติตโมปรายโน สว่างเบื้องต้นแล้วมืดเบื้องปลายอันนั้นใช้ไม่ได้เหมือนกัน โชติโชติปรายโน สว่างแล้วก็สว่างต่อไปนั้นดีมากท่านว่างั้น ที่อย่างพวกนี้แหละคนในโลกนี้ทั้งหมด บางคนเกิดขึ้นมา เหมือนกับนกกระสับ มืดตื้อหมด พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว เรื่องศีลเรื่องธรรมไม่มีประจำตัวเลย เข้าใจว่าเรา โง่เง่าเสาตูน เพราะมีสติปัญญา แล้วก็เลย ไม่ทำ ไม่ทำความดีต่อไป ซ้ำเติมเข้าไปอีกให้โง่เข้าไปอีกอันนั้นนะเรียกว่า มืดมาแต่ต้นแล้วก็มืดต่อไปอีก คนเราให้คิดดู เกิดขึ้นมาถ้าไม่ศึกษาแล้วเรียนจะไม่ความรู้จากไหน เรียนอย่างน้อยที่สุดมันก็ได้ความรู้ อันนี้ถือว่าตนโง่แล้วก็เลยไม่ ศึกษาแล้วเรียนแล้วไม่ ปฏิบัติมันก็ยิ่งโง่เข้าไปกว่าเก่า อย่าไปถือว่านิสัยบุญวาสนาเราไม่ให้ เกิดขึ้นมาบุญวาสนานิสัยใจของเรามัน ต่ำต้อยไม่สามารถที่จะเจริญ ภาวนาทำสมาธิได้ เลยหมดเพียงแค่นั้น จะให้บุญนั้นส่งเอง เมื่อไรมันจะส่งเสริมให้เรา บุญวาสนา เราต้องขวนขวายเราต้องแสวงหา เราต้องอบรมที่ คันถ้าเราไม่อบรมมันจะเป็นหรือ บุญวาสนามันจะ ส่งเสริมอะไรให้เรา เราที่แหละจำเป็นจะต้องทำบุญกับตัวของเราวาสนากับตัวของเรานิสัยกับตัวของเรา เราทำให้มันเกิดจะมีขึ้นมาน้อย มันไม่มีมากก็ต้องมีน้อย ทำแล้วมันต้องได้ มันไม่ทำมันจะได้อะไร ให้เข้าใจอย่างนั้น ให้ปฏิบัติอย่างนั้น มันจึงค่อยจะเจริญต่อไป คราวนี้เกิดขึ้นมามืดแล้ว สว่างต่อไป อันนั้นมันดี อันบุคคลผู้แสวงหาต้องเป็นอย่างนั้น ต้องแสวงหาทางพ้นจากทุกข์ต้องเกิดขึ้นมามีใครแล้วจะเป็นนักปราชญ์อาจารย์แต่เกิดมาไม่มีทั้งนั้น จะเป็นผู้รู้ฉลาดเฉลียวไม่มีแต่ต้น มันต้องอาศัยการฝึกฝนอบรมทั้งนั้น ต้องมีการศึกษามีการเอาเรียน ตั้งสิบสิบปีกว่าจะเป็นคณาจารย์ก็จะเป็นอาจารย์ก็ได้ นั่นเรียกว่า มืดมาแต่ต้น แล้วก็สว่างค่อยสว่างตอนปลาย คราวนี้สว่างมือต้นนะคราวนี้มืดตอนปลาย อันนี้ไม่ดี เกิดขึ้นมาเป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลม เกิดขึ้นมาในตระกูลอันดี มั่งคั่งบริบูรณ์สมบูรณ์ทุกประการ แต่กลับเป็นคนเลวทำชั่วเมื่อทำมาแล้วนั้นยากที่จะกลับคืนมาหาความดีได้คือมันเลวทรามมาแล้วนิสัยชั่วเข้าไปแล้ว จิตสันดานของตน กลับคืนมาเป็นมาทำดีก็อับอายขายขี้หน้าเขา ทำให้สังคมเสื่อมทำให้สังคมเดือดร้อน ทำให้คนอื่นวุ่นวาย นั่นเรียกว่า สว่างมาแล้วกลับมืดไปอีก อันนั้นร้ายกาจกว่าเพื่อน ร้ายกาจกว่าที่ว่า มืดแล้วกลับมืดอีกนั่นอีกร้ายกาจกว่าที่ว่า มืดแล้วค่อยสว่างไป โชติโชติปรายโนนั้นดีมาก เกิดขึ้นมาใน ตระกูลนั้นที่มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ มีเกียรติยศชื่อเสียงมีเงินมีทองมากมาย เอ็นดูสงเคราะห์สงหาคนอื่น ตัวของเราก็ ให้อยู่ในศีลในธรรมแล้วก็แนะนำคนอื่นให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ให้ประพฤติดีประพฤติชอบ ประกอบแต่ในการกุศล นั่นเรียกว่า เจริญรุ่งเรืองต่อไป เจริญรุ่งเรืองทั้งตนด้วย ทั้งคนอื่นด้วย เมื่อเจริญทั้งตนและอะไร สอนให้คนอื่นเจริญรุ่งเรืองไปด้วย ตัวของเรายิ่งได้ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก อันนี้ทั่วๆไปที่พูดถึงเรื่อง คนสี่จำพวกนี้ทั่วๆไปต้องเป็นอย่างนั้น